ไปมาส่งก็ถึงแล้ว ใช่ไหม จ้าหนูอยู่หน้าไทยญี่ปุ่น
เขาบอกว่าอยู่แฟลตดินแดงอ่ะ
อปพลอปพล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดดินแดงนะคะ เรามาที่ร้านพี่ญาไก่ทอดหรือพี่ญาคนรุมนะคะ ซึ่งที่ร้านพี่ญานี้ขายหลายอย่างมากนะคะ มีทั้งไก่ทอดปลาทอดหมูทอด แล้วก็น้ำพริกนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ
แหมชิ้นนี้
น่ากินทุกอย่างสวัสดี JAA พัชรีสุวรรณการสวัสดีค่ะ น่ากินทุกอย่าง ผมดูทุกเช้าเลยคนนี้บอก AAANG ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอยากไปเหมากะละแมมาเลยมาเหมาเลย กะละแมมีเยอะไอ้ช่องนี้ก็บอกดังมาก
เนี่ยค่ะพี่ญาสวัสดีค่ะพี่ญา
ไหนพี่ จ้า พี่ยามือมีด้านเดียวถือโทรศัพท์
พี่ ยานี่เปิดมานานหรือยังคะ
ฮะ
เปิดมานานหรือยังคะ
10 กว่าปี
โอ้ย10 กว่าปี คนเยอะมากเลยนะคะ
จ้าจ้าไปเลย
นี่ค่ะ
อยากถ่ายอะไรถ่ายไปเลย พี่ยากำลังไลฟ์สดอยู่
ได้ค่ะ
สวัสดีจ้า วันนี้ช่องสิริทราเวล
Siri Eat Travel
Siri Eat Travel ใน YouTube ใน Facebook ใน Instagram
ใน Blockdit
ใน Blockdit
ค่ะ
อ้าวไปตามดูว่าได้พรุ่งนี้เขาจะลงให้พี่ยานะพรุ่งนี้
ค่ะ คนเยอะมากนะคะเพื่อนๆค่ะ
เดี๋ยวคนถ่ายงงเดี๋ยวคนถ่ายงงสักพัก
มี
ไก่ทอดน่ากินค่ะ เขาว่าพา
นี่เป็น
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์โลเท่าไหร่คะพี่ยา
250
200ครึ่งโล
ครึ่งโล125
โอเค ใครมารับไปขายก็ได้ใช่ไหมคะพี่ยา
ได้หมดเลย
โอ้ได้หมดเลยค่ะมารับไปขายก็ได้นะคะ
แบบดิบก็มีนะ
80ก็มีค่ะ
ไม่ใช่แบบดิบแบบดิบ
แบบดิบก็มีทั้งแบบดิบแบบสุก
ใช่
ถ้าแบบดิบกิโลเท่าไหร่คะ
กิโลละ200
กิโลละ200เอาไปทอดเองนะคะ
ได้หมดเลย ได้หมดเลย
50 บาท
อันนี้ก็คือหมูกรอบนะคะ
ไอ้หวานหยิบขากล้องเจมาดิ
จ้ะ
เอาเท่าไหร่ อ่ะ50มาแล้วไอ้หวานเก็บไว้ป้าคนนั้น5 ถุงเร็วๆ5 ถุง เอาถุง5 โลนี่
ถ่ายตอนเอาขึ้นอีกทีหนึ่งก็ได้โอเคค่ะ
คนไทยกินได้ไหมกะละแม อร่อยมาจากพัทลุงนี่ สติ๊กเกอร์ไปเผื่อคนอยาก
ยายนี่โลครึ่งโลเท่าไหร่
โอ้ยอย่าเพิ่งเท
อันนี้มันเป็นที่
เนี่ย10 บาทขายเลย10 บาทใหญ่ไหม ใหญ่มากถูกไหมถูกไหมถูก
ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ คนขายตักไม่ทันเลย เพื่อนๆคนไหนแวะมาที่ตลาดดินแดงก็มาอุดหนุนพี่ญาที่ร้านพี่ญาไก่ทอดหรือพี่ญาคนรุมได้นะคะ
อันนี้ด้วยหวาน2 ขีด อันนี้ขีดหนึ่ง ไปเร็วไปเร็ว
เหมือนให้ฟรีเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย
อ๋อ ต้องมาล้างถุงหนึ่ง เจ๊เจ๊ เจ๊มานี่ เจ๊หมูไหม เอาหมูไหมหมู
หมูไม่เอา
เอากิโล
หมูบอกแล้วว่าไม่เอา
ไม่เอาเนาะ
เอเขาบอกว่าทำปลาร้าสับใช่ไหม
โอ้ยังไม่เสร็จ
ไม่
สายไม่แน่ใจ
จะจ่ายอันนี้ก่อน
จ่ายแค่ที่มี300 200
อย่างละ10
300 500
เดี๋ยวให้น้องมาดูอีกรอบ
โอเคโอเค
หวานมานี่
ไอหวานนี่ไอหวานอยู่นี่ ไอเตี้ย
หมูก้อน5 ถุงนะลูก เออ
ก้อนมา
เฮ้ย แล้วมีเปล่า
มามีเอกหยิบมา
มียายหยิบไปแล้ว
ฮะ มีข้าว เขาจองแล้วเดี๋ยวมาเอาใหม่ มีอีกไหมมาล่ามีอีกไหม
ไม่มีปลาเส้นเลยนะพี่ยา
เอาไปแค่นี้ก่อนเอาไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีมาเดี๋ยวเก็บไว้ให้นะเอาไว้ใต้ร้านก่อนเดี๋ยวมีมาเดี๋ยวเก็บไว้ให้เลย เอาอีกกี่ถุง เอาอีกกี่ถุง อันนี้100อันนี้5เป็น100 200 200เดี๋ยวเก็บไว้ให้หวาน ไปเตี้ยไปขายเตี้ย เร็ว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  ไปเร็วลูกค้ามา
เท่าไหร่ลูก
25 บาทจ้า ทำไมสั่งแอดมินบอกหมดบางทีมันหมดไงมันเพิ่งมาเมื่อวานตอนเย็น
ก็หมูสอง
สติ๊กเกอร์ไปเนี่ยหวานหวานสติ๊กเกอร์หมูสวรรค์อยู่ไหนอ่ะ
ใส่รวมกันเลยได้นะ
ฮะโดนอยู่ข้างล่างค่ะ
ก็ได้ลูก สี่นะลูก
หมูสวรรค์ค่ะหมูสวรรค์
เออนั่น
มีถาดไหมนาย ถาด มันล้นแล้วเทใส่อะไรได้นะ
เอาสะโพกข้างนอกนี่
นี่เทใส่
สะโพกนั่นสะโพกนั่นสะโพกนั่นน่ะสะโพกไม่ใช่เออ
ไม่มีแล้ว
นั่น สามอันเหรอ
ขายคนอื่นที่เจ๊ไม่ขาย
ข้าวเหนียว10 บาท
โลนึงกับมะม่วงครึ่งโล
ข้าวเหนียว10 บาท
ที่ ร้านพี่ญาคนรุมจริงๆนะคะคนเยอะมากนะคะ
45 บาทนะ
1 กิโล400 บาท
เอาเพิ่มอีกไหมคะ
สองเป็นสาม จ้า
เป็น50นะ
สาม
เอาสองชิ้นอันไหนใหญ่มาเลย เลือกมาเลยอันไหนใหญ่มาก
จ้าเอาอะไรคะหมูกระจก1 ขีด 3 ถุง มันอร่อยกว่าแคบหมู แล้วก็หมูก้อน20
นี่สองชิ้น นี่ชิ้นอะไร นี่ชิ้นหนึ่ง
20 อันเอาเดี๋ยวให้พี่เอไปนับให้
ร้านพี่ญาเป็นคนพัทลุงนะคะ
ใช่พัทลุงพี่ยาวกะละแมพัทลุงมาขาย
ค่ะ
อร่อยนะเนี่ย
1 2 3เปิดเวลาเท่าไหร่คะพี่ยาคะ
พี่ยาเปิดร้านตี 3เลิก9 โมงเช้า9 โมงเช้านี่คือเก็บโต๊ะแล้วนะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรแล้ว9 โมงนี้ต้องมาไวๆนะ
ขายดีมากเลยใช่ไหมคะ
มาช้าๆไม่ได้กินนะ
ค่ะ แล้วก็หยุดละคะ
หรือ ติดตามพี่ยาในอะไรรู้ว่าในเพจ
ในเพจพี่ญาก็มี
พี่ยาขายออนไลน์
ค่ะ
กลางวันนะพี่ญาจะกลับบ้านไปขายออนไลน์นะ
โอ้ขยันมาก
เพจพี่ญาคนรุมนะติดตามได้
พี่ญาคนลุมค่ะ
และพี่ญาสอนให้ทำอาหารที่พี่ญาขายทุกอย่างเลยนะติดตามเพจพี่ญาด้วยนะ
ค่ะ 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 แล้วก็ปิดมีวันปิดไหมคะ
ปิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์ไม่ขาย
อ๋อปิดวันเดียวค่ะคืนวันอาทิตย์นะคะ
ใช่ใช่วันอาทิตย์ไม่ขาย
นอกนั้นคือเปิด7 โมงเช้าถึง9 โมง
ไม่ตี 3
เปิดตี 3ถึง9 โมงเช้า
ใช่วันจันทร์ถึงวันเสาร์
วันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์
จ้าวันอาทิตย์หยุดแต่ว่าออนไลน์สั่งได้ตลอด ออนไลน์ทักไปที่
สั่งได้ทุกวัน
สั่งได้ทุกวันเพจพี่ญาคนรุม
พี่ญาคนรุมโอเคติดตามพี่ญาด้วยนะคะเพจพี่ญาคนรุมหรือ
นะ
YouTube ด้วยใช่ไหมคะพี่ญา
ด้วย YouTube ก็มี
ช่อง YouTube คนรุมนะคะพี่ญาคนรุม
YouTube ก็ช่องชื่อช่องว่าพี่ญาคนรุมเหมือนกัน
พี่ญาคนรุม โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ญา
จ้า